ญี่ปุ่นทำไมเก่งอย่างเงี้ย ดึงคนทั่วโลกไปเที่ยวบ้านเขา สาม เดือนแรก สิบจุดห้า ล้านคนโตตั้ง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เงินสะพัดโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมญี่ปุ่นเนี่ยชนะประเทศไทยอีกแล้วฮะสามเดือนแรกดึงต่างชาติไปเที่ยวไทยเนี่ยมากกว่าประเทศไทยถึง หนึ่ง ล้านคน แถมปั๊มเงินต่างชาติเข้าญี่ปุ่นเกินไทยตั้ง แปดหมื่น ล้านบาททำไมญี่ปุ่นเก่งอย่างนี้ครับนะฮะ ท่านผู้ชมครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นหรือว่า เจ ที เอ นี่นะฮะได้สรุปตัวเลขของการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เดินทางเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นใน สาม เดือนแรกหรือว่าไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้เพิ่งประกาศในคืนที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าชาวต่างชาติเข้าญี่ปุ่น สาม เดือนแรกปีนี้เนี่ยมกราคมกุมภามีนา จบที่ตัวเลข สิบจุดห้า ล้านคนโอ้โหท่านผู้ชม สิบจุดห้า ล้านคนและเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเมื่อ สาม เดือนแรกของปีที่แล้วถึง ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะและนั่นก็หมายความว่าการที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางเข้าสู่ญี่ปุ่นใน สาม เดือนแรกเนี่ยเอาผมเทียบให้ท่านผู้ชมดูเลยกับประเทศไทยก็ได้นะฮะนั่นหมายความว่าอะไรครับการเติบโตของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยในไตรมาสแรกนี่นะครับถึง หนึ่ง ล้านคน พูดง่ายๆฮะ แซงไทยอีกแล้วครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับปรากฏว่าเฉพาะเดือนมีนาคมเดือนเดียวของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าเดือนมีนาคมเดือนเดียวถึง สามจุดห้า ล้านคนโอ้โหเข้าไปอะไรกันเดือนมีนาคมกันเยอะขนาดนั้น แล้วตัวเลขเนี้ยเป็นการเดินทางท่องเที่ยวของชาวต่างประเทศที่เข้าญี่ปุ่นมากเป็นอันดับสองรองจากเดือนมกราคมที่มีชาวต่างชาติเข้าญี่ปุ่นถึง สามจุดเจ็ดแปด ล้านคน เดี๋ยวจะบอกให้สาเหตุเพราะอะไรนะครับต่อมานะฮะ ถามว่า สิบจุดห้า ล้านคนที่ไปญี่ปุ่นกันเยอะๆเนี่ยนะครับใครเป็นขาใหญ่ที่สุดหนีไม่พ้นจีนเห็นไหมฮะชาวจีนตอนนี้เขาตัดสินใจไม่ไม่มาไทยแล้วฮะเขาไม่มาอาเซียนด้วยนะฮะตอนนี้เบนเข็มไปนู่นจีนเลยนะฮะก็จากปรากฏการณ์อะไรก็ทุกท่านก็คงทราบดีนะครับเป็นปรากฏการณ์ของซิงซิงเอฟเฟกต์เนี่ยนะฮะก็คือความไม่มั่นใจสูญเสียความมั่นใจความไม่เชื่อมั่นของคนจีนที่ถ้าหากว่าจะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับสำหรับชาวจีนก็ยังเป็นขาใหญ่เบอร์หนึ่งที่เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับในสามเดือนแรกปรากฏว่าเข้าญี่ปุ่นเนี่ย สองจุดสามหก ล้านคน รู้ไหมครับว่าคนจีนไปเที่ยวญี่ปุ่นในไตรมาสที่หนึ่งปีนี้เพิ่มขึ้นถึงจากสามเดือน แรกในปีก่อนหน้านั้นถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห รู้และจีนไปไหนนะฮะไปเที่ยวญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วนอกจากนี้แล้วกลายเป็นว่าจำนวนของนักท่องเที่ยวจีนที่ไปญี่ปุ่นในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดที่ไปญี่ปุ่นในสามเดือนแรกของปีนี้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คนคนไทยนะฮะคนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ ท่านคงเจอคนจีนที่นู่นแหละครับ <laughs> หลังจากที่ท่านบ่นบอกว่าไม่เจอคนจีนในไทยตอนนี้ท่านไปเจอคนจีนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเดินกันชนชนิดแบบแยกชนแยกตอกชนตอกซอยชนซอยกันเลยนะฮะ ยี่สิบสองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและนอกจากนี้แล้วปรากฏว่า ยังทำสถิติสัดส่วนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้าญี่ปุ่น ทำลายสถิติแล้วครับมากกว่าช่วงที่เกิดมากกว่าช่วงก่อนที่เกิดโควิด สิบเก้า แล้วยังสูงกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดแรกๆด้วยโอ้โห ไปแล้วนักท่องเที่ยวจีนตอนเนี้ยนะฮะใส่เงินเข้าเศรษฐกิจญี่ปุ่นกันเป็นบ้าเล่นเลยนะฮะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวในต่างประเทศในกลุ่มอาเซียน ซึ่งประกอบไปด้วยไทยฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียและก็เวียดนามเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยเป็นนักท่องเที่ยวจากอาเซียนไปเที่ยวญี่ปุ่นใน สาม เดือนแรกของปีนี้อยู่ที่ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นก็ยังบอกต่อไปเลยนะครับว่าหลังจากที่ต่างชาติเข้าญี่ปุ่นไปถึง สิบจุดห้า ล้านคนเนี่ยนะครับรายได้เป็นยังไงรู้ไหมรายได้ของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่สะพัดในประเทศญี่ปุ่น สาม เดือนแรกปีนี้ได้ถึง สองจุดสองเจ็ด ล้านล้านเยน ตั้ง ห้าแสนสี่หมื่นสองร้อยหกสิบ ล้านบาท นั่นหมายความว่ารายได้ต่างชาติที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งในปี หกหก โอ้โหอะไรครับเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยแม่เหล็กดึงดูดท่องเที่ยวทั่วโลกจริงๆเลยนะครับต้องยอมรับอย่างนี้เลยเพราะปีที่แล้วเนี่ย ต่างชาติไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ชนะเมืองไทย เป็นครั้งแรกและปีแรกเป็นที่เรียบร้อยคือทิ้งห่างเลยฮะนะฮะ นอกจากนี้นี่นะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนะครับเป็นนักท่องเที่ยวที่ใช้จ่ายเงินในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเยอะอีกต่างหากนะครับคือจากรายงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับบอกเลยนะครับว่าชาวจีนเป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายการท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยคนจีนควักเงินท่องเที่ยวในญี่ปุ่นถึง สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน โทษนะ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเยนประมาณ แปดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ ล้านบาทนะ แล้วเงินจีนที่ไปเที่ยวในญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งในห้าหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเงินของจีนที่อยู่ในญี่ปุ่นเฉพาะด้านการท่องเที่ยวขนาดนี้โอ้โหเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมครับนะฮะ นี่เหลือเชื่อเลยนะฮะว่าตอนนี้พลังของคนจีนที่เวลาไปเที่ยวเนี่ยก็ใช้จ่ายเงินกันแบบชนิดที่แบบเยอะแยะมากมายอย่างนี้เลยนะฮะอย่าลืมตอบคำถามผมด้วยนะฮะผมถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะว่าตกลงแล้วท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองคำในประเทศไทยแท้จริงเลยนะมันควรจะอยู่ที่ สามหมื่น สี่หมื่น หรือราคาปัจจุบันใช้คำว่า now นะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองคำในประเทศไทยแท้จริงมันควรจะอยู่ สามหมื่น พิมพ์ตัวเลข สามหมื่น ถ้าคิดว่าควรจะอยู่ สี่หมื่น พิมพ์ตัวเลข สี่หมื่น แต่ถ้าคิดว่าราคาปัจจุบันนี่แหละใช่ละพิมพ์คำว่า now N O W แปลว่าปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นด้วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นขณะนี้ถือว่าคึกคักและเป็นไปตามแผนจริงๆนะฮะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดญี่ปุ่นก็ประกาศเลยว่าจะต้องมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศเขาหกสิบล้านคนไม่ใช่แค่สี่สิบล้านคนอย่างเช่นประเทศไทยที่ตอนนี้พยายามตั้งแล้วตั้งอีกเนี่ยครับนี่เลยมาจะเข้าปีที่หกแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีแววเลยนะฮะว่าจะสามารถฟื้นได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ท่าทางจะยากเพราะว่าสามเดือนแรกของเราออกมาเนี่ยนะครับดูทรงแล้วเนี่ยนะฮะเฉลี่ยกันสี่ quarter หรือสี่ไตรมาสเนี่ยก็จะได้แค่สามหก สามเจ็ดเท่านั้นเองครับเป็นว่าปีนี้ก็ยังไม่สามารถฟื้นตัวกลับมาเป็นเต็มสี่สิบล้านคนขึ้นไปได้ซึ่งต้องดูครับว่าจะต้องมีอภินิหารปัจจัยอะไรต่างๆเข้ามาช่วยหรือเปล่านะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปฮะว่าถ้าเปรียบเทียบทั้งจำนวนหัวและรายได้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าญี่ปุ่นและไทยในไตรมาสที่หนึ่งเราจะเห็นเลยครับว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยนี่นะฮะ ในช่วง สาม เดือนแรกของของของไทยเนี่ย ต่างชาติเข้าไทย เก้าจุดห้าสี่ ล้านคน อันนี้เข้าไทยนะฮะแต่ต่างชาติเข้าญี่ปุ่น สิบจุดห้า ล้านคนเห็นไหมมันต่างกันแล้วเนี่ยฮะต่างกันร่วมประมาณถึงเนี่ยหนึ่งล้านคนเศษในขณะที่รายได้เห็นไหมฮะ สามเดือนแรกต่างชาติเข้าไทยเนี่ยปั๊มรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยนะครับ สี่แสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาทแต่ในขณะที่ของญี่ปุ่นเนี่ย ห้าแสนสี่หมื่น กว่าล้าน เท่ากับว่ามากกว่าประเทศไทยประมาณ แปดหมื่น ล้านบาท นะครับเนี่ยนะฮะก็ถือว่าญี่ปุ่นเขาแม่เหล็กดูดเยอะเลยและยิ่งตอนนี้เขามีงานอะไรรู้ไหมฮะ World Expo ที่โอซากานะครับซึ่งเปิดมาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์โอ้ยแล้วจัดกันตั้งหกเดือนอยู่นะนะฮะยิ่งเป็นแม่เหล็กเข้าไปใหญ่สองสาเหตุที่ทำให้คนจีนตลอดนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายคือหนึ่งมาตรการในการผ่อนคลายการออกวีซ่าและวีซ่าฟรีให้กับคนจีนโดยเฉพาะการจับคนจีนกระเป๋าหนักคนรวยอู้ฟู่ไปเที่ยวญี่ปุ่น นี่คือมาตรการแรกสอง สายการบินในประเทศญี่ปุ่นเขาพร้อมใจกันทำตั๋วราคาถูกสุดพิเศษให้นักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกันแล้วยังไงก็บินถูกมากกว่ามาทางแถบอาเซียน แล้วก็ปัจจัยที่สามนะฮะ ซิงซิงเอฟเฟกในประเทศไทยซึ่งก็ยังเป็นปัญหามาจนถึงขณะนี้ก็คือความไม่มั่นอกมั่นใจสูญเสียความมั่นใจว่ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วจะปลอดภัยหรือไม่สำหรับคนจีนนะครับ รวมไปถึงฮ่องกงเอออันนี้ญี่ปุ่นก็แก้แก้ไม่ได้เหมือนกันฮ่องกงเนี่ยปรากฏว่าเป็น นักท่องเที่ยวต่างประเทศในกลุ่มที่สี่ที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นคือฮ่องกงแต่สามเดือนแรกนี้ปรากฏว่าฮ่องกงไม่มาทั้งญี่ปุ่นไม่มาทั้งจีนเลยฮะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ปลอดภัยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของภาคการท่องเที่ยวให้ท่านผู้ชมทราบไปกันนะครับอย่าลืมนะฮะตอบด้วยนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองคำแท้จริงเนี่ยในไทยเนี่ยมันควรจะ สามหมื่น หรือมันควรจะ สี่หมื่น หรือมันราคาปัจจุบันทุกวันนี้นะครับนะฮะพิมพ์มาเลยนะฮะใครคิดว่า สามหมื่น ก็พิมพ์ สามหมื่น ใครคิดว่า สี่หมื่น ก็พิมพ์ สี่หมื่น ใครคิดว่าราคาปัจจุบันนาวพิมพ์คำว่า เอ็น โอ ดับเบิลยู มานะครับ